โค้งแล้วก็ นี่ มีป้ายบอกหน้าซอย
ไหนวะ
นี่ไง นี่ไง เนี่ยขวา ขวามือ Vivace Khaoyai ทางเข้าทางเข้า
ตรงนี้กินไฟ
กึกกึกกึกยังไงต่อ นี่หรือ เนี่ย เอ โอ้
ไม่ทางเข้าไม่ขาย
เดี๋ยวยามถามบอกชื่อ โอ้โหส่วนด้านนอกด้านหน้าห้องนะคะ นี่ พูลวิลล่าค่ะ
แต่ตรงเนี้ยน่าจะโด่นแรง
นี ทีวีอยู่ตรงนู้น มุมเลย มีเก้าอี้ให้นั่ง ก็ เดินมาตรงนี้ ตู้ มีตู้เก็บ นี่นี่มินิบาร์ มินิบาร์ฟรีหมดค่ะ ชา ชากาแฟ ชา กาแฟ มาดูในตู้เย็นจิ <laughs> ผิดด้าน จริงๆในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ฟลอก โอ้ มีน้ำ มีน้ำผลไม้ จิบโก เย็นชื่นใจ หอม มีใบเตยใส่ด้วยอ่ะ มีตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก ช่อง ตู้ใส่ของเยอะมาก ไม่ไปถึงข้างบนเลย อืม ไฟฉายแน่นอน เห็นปะ อ๋อ ตรงนี้เนี่ย ไฟฉาย ชุบ ไฟฉาย เสร็จ มีตู้เซฟ มีลิ้นชัก อีกเยอะเลย ชึบ ส่วนตู้ทางด้านนี้ก็มีด้านบน ใหญ่ เสื้อล่ม รองเท้า มีถุงถังซักรีด ใหญ่มาก ที่ใส่ของเยอะมาก ตรงมินิบาร์นี่ก็มีที่นั่งนะคะ ยาวไปเลย <laughs> ยาวมากค่ะ นั่งได้ แล้วก็นี่ เปิดได้อีกนะเนี่ย โอ้โห จุดยอด ตรงนี้เป็นที่แต่งหน้าก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ อืม ตรงนี้กระดาษทิชชู่ ตรงนี้ก็มีปลั๊ก ปลั๊กเยอะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีลิ้นชักอีกแล้ว โอ้ ที่ใส่ของเยอะ ก็ตรงหน้าห้องน้ำจะมีราวค่ะ ราวตากผ้าด้วย โอ้ โอเคเลย เยี่ยม ไปดูห้องน้ำค่ะ ไปดูห้องน้ำ ฟูว้าว มีอ่างตรงนู้นนะ นี่ ห้องน้ำกว้างมากค่ะ สวย มีน้ำให้ด้วยนะ ครีมเคิร์มครบ อันนี้เซตครีมอาบน้ำค่ะ มีแชมพู มีสบู่ แชมพู นี่อันนี้เป็นไดร์เป่าผม เปิดน้ำหน่อย โอ้ แรงแรง ห่างสวย สวยอะ มีอาหาร อาหารเช้าเซ็ต แก้วมังกรนี่ ผลไม้ แตงโม สลัด ข้าวต้ม นี่อะไรเนี่ย เบคอนเบคอน โอ้ What ซุป จึกกึยจึกกึย ขนมจีบด้วย ก็ คอนเฟลก น้ำ น้ำจุ่ม โห เดินนี่ เสียงน้ำตก เสียงน้ำตก เดินผจญภัยต่อค่ะ <laughs> โอ้ตรงนี้ก็มีน้ำตก อู้น้ำตกตรงนี้ อืมตรงนู้นก็สวย
ตั้งแต่มี พวกนี้มาไอ้นั่นสวยสุดละ
เฮ้ยลูกอะไรเนี่ย กลมๆ อ๋อ ตรงนี้นี่มีสระว่ายน้ำ
อืม
อืม นี่ก็สวย โอ้ สวยอะเก็บไม่หมด <laughs> นี่ตรงนี้น้ำตกก็สวยเนี่ย อืม อืมเยอะ โอ้สระว่ายน้ำ อืม มีที่เด็กเล่นด้วย